สวัสดีค่ะ แอดวาน episode นี้นะคะ แอดวานก็จะมา เล่าเรื่องเอ่อตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะคะ ก็เรื่องนี้จะอัปโหลดไว้เก็บไว้ฟังค่ะ เพราะว่าชอบทั้งนิยายแล้วก็ซีรีส์แนวนี้นะคะ เรื่องนี้ก็จะค่อยๆอัพนะคะ ไม่รีบเพราะว่าทุกท่านคงได้ติดตามชมกันไปแล้วนะคะ ต้องเรียกว่ากันมาแล้ว เพราะว่ามีทั้งซับไทยแล้วก็พากย์ไทยกันเลยทีเดียว นิยายเรื่องนี้นะคะ ผู้เขียนเขายังเขียนไม่เสร็จนะ เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าต้องมีซีซั่นสอง ซีซั่นสาม หรืออาจจะมีถึง สี่ห้า ซีซั่นเลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าเรื่องจะยาวไปถึงไหน ก็ขอเปิดเรื่องด้วยตอนสุดท้ายเลยละกันค่ะ ตอนที่ สี่สิบ นะคะ ก็ใจความสำคัญของตอนที่ สี่สิบ ก็คือกลุ่มเจ็ดประหลาดนะคะ ศิษย์ของสำนักซื่อหลานเคอเนี่ยก็ รวมพลังกันค่ะ เพื่อจะเอาชนะการแข่งขันประลองนะคะ กับสำนักวิญญาณยุทธ เจ็ดประหลาดแห่งซื่อหลานเคอต้องชนะนะคะ สู้ทุกคนก็จับมือกันค่ะ ก็ทุกคนสาบานนะคะ ร่วมแรงร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว เพื่อจะชนะการแข่งขันในครั้งนี้ การแข่งขันรอบชิงชนะเลิศนี้นะคะ ท่านสังฆราช ท่านสังฆราชเป็นผู้หญิงนะคะ แล้วก็มีชื่อด้วย ชื่อว่าปีปีตง <laughs> สังฆราชปีปีตงนะคะ มาดูการแข่งขันด้วยตัวเองค่ะ ทีมวิญญาณการต่อสู้เนี่ยนำทีมโดยเฉียยั่วนะคะ ก็มีเยี่ยน อีกคนหนึ่งชื่อเยี่ยน แล้วก็เสียนอี้เฉีย เป็นตัวเล่นหลักค่ะ สามคนเป็นตัวหลัก แล้วก็มีอีกสี่คนนะคะ ที่จะเป็นคนมาช่วยให้มีจำนวนผู้เล่นครบเท่านั้น คือกำหนดไว้คือเจ็ดคนค่ะ ทีมละเจ็ดคน เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นค่ะ เสี่ยเย่นะคะ ก็ส่งให้คนที่ร่วมทีมของเขาอ่ะ สี่คนไปสู้กับพวกถังซานก่อนค่ะ ถังซานและเพื่อนๆนะคะ ต่างก็ช่วยกันต่อสู้ค่ะ ก็ล้มทั้งสี่คนได้อย่างง่ายดายนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็คือเหมือนกับถังซานเป็นหัวหน้าเชียร์ลีดเดอร์ค่ะ แล้วก็ สามสี่ นะคะ ไฟก็ลุกพึบพับเลยค่ะ ระเบิดก็ตูมตูมตูมนะคะ ก็สี่คนนั้นก็แพ้เรียบค่ะ ลงไปนอนกองอยู่นะคะนี้เสี่ยวเย่ค่ะ พอเห็นดังนั้นนะคะ ก็โกรธที่ทั้งสี่คนเนี่ย คือทั้งสี่คนของตัวเองอ่ะแพ้นะคะ ก็เลยเตะค่ะ เตะเพื่อนที่อยู่ข้างเท้าอ่ะกระเด็นไปเลยนะคะ นี้เอ่อเสี่ยวเย่เนี่ยก็พูดขึ้นว่าเนี่ยจริงๆแล้วทีมเขาอ่ะมีแค่สามคนเนี่ยก็พอแล้ว อือฮะ ยังไงก็ชนะนะคะ ก็ ยังพูดต่ออีกว่าเนี่ยจะจัดการถังซานกับพวกทั้งห้าคนก่อน จากนั้นก็จะจัดการกับสองพลังวิญญาณสายช่วยเหลือสองคนนะคะ โอซือเคอแล้วก็หนิงหนิงหลงหลงนะคะ นี่ถังซานก็ตั้งใจค่ะ ก็มีสมาธิในการเป็นกัปตันมากค่ะ คอยวางแผนการต่อสู้นะคะ ถังซานเปิดเนตรปีศาจสีม่วงค่ะ เพื่อให้เห็นดาบวงจันทร์ของเสี่ยเย่นะคะ อย่างรวดเร็วนี้เจ็ดประหลาดซื่อหลานเคอนะคะ ก็ สื่อหลานเคอก็เข้าร่วมต่อสู้นะคะ ไปด้วยกัน ก็ไต้หมู่ไปจูจูชิงก็สู้กับเฉียนเย่ฉีนะคะ แล้วก็ทุกคนก็สู้กันอย่างเต็มที่เลยก็ปล่อยพลังกันตุมๆเลยค่ะ เสี่ยเย่นะคะ ก็ปล่อยอาวุธของตนออกมาค่ะ เรียกว่าวงแหวนนะคะ วงแหวนพระจันทร์เสี้ยวหรือว่าดาบวงจันทร์นะคะ เข้าไปโจมตีถังซาน ถังซานก็หลบหลีกเป็นพลวันเลยค่ะ เฉียเย่นะคะ ก็พูดเย้ยถังซานว่าเจ้ารู้ไหม ข้ามีวงแหวนวิญญาณกี่วง จากนั้นนะคะ เฉียเย่ก็โชว์วงแหวนวิญญาณทั้งห้าวงของเขาค่ะ และที่เขานะคะก็โม้ต่อค่ะ เขาบอกว่าที่เขาไม่เคยโชว์วงแหวนวิญญาณกับผู้ใดอ่ะ ก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้คู่ต่อสู้เสียความมั่นใจ ทำให้ชัยชนะของข้ามันน่าเบื่อ ถังซานก็แปลกใจกับจำนวนวงแหวนวิญญาณที่เสี่ยเย่อมีนะคะ แต่ว่าถังซานก็ไม่กลัวค่ะ ที่จะสู้กับเสี่ยเย่อนะคะ ก็บอกว่ามาต้องลองดู จากนั้นค่ะก็ปล่อยพลังอาวุธไปนะคะ เป็นดาบจันเซียวนั่นแหละไปจัดการกับถังซานเรื่อยๆค่ะ ถังซานก็คอยหลบเป็นพลวันเลยนะคะ ซ้ายขวาหน้าหลังข้างบนข้างล่างค่ะ นี่เสี่ยวเย่ก็พูดนะคะ ในระหว่างที่ฟาดพลังไปเรื่อยๆว่าเนี่ยดาบวงจันทร์ของข้าทุกครั้งที่แต่ละวงของข้ามันเปล่งแสงเนี่ยมีแค่ความหมายเดียวคือทำให้ดาบวงจันทร์ของข้าเร็วขึ้น คมขึ้น แกร่งขึ้นนี่ทั้งเสี่ยเย่นะคะ <laughs> เสี่ยเย่กับถังซานเนี่ยก็สู้กันต่อค่ะ จนกระทั่งถังซานพลาดค่ะ ได้รับบาดเจ็บ ก็คือได้แผลที่บริเวณคอนิดหน่อยนะคะ นี้ เมื่อเสี่ยวเย่นะคะ สร้างดาบวงจันทร์นะคะ ขึ้นมาอีกค่ะ ก็จากคราวนี้สร้างมาจากวงแหวนพลังวงที่สามของเขานะคะ ออกมาก็เป็นโอ้โหดาบอันเบ้อเร่อเลยค่ะ ดาบวงจันทร์ก็คมมากค่ะ ก็ปาดไปที่แบบพาดไปนิดเดียวนะคะ ที่ถลอกถลอกที่คอของถังซานค่ะ นี่หนิงหลงหลงกับเอ่อ กับโอซื่อเคอร์นะคะ ก็รีบเข้ามาสมทบกับถังซานค่ะ พวกเขาก็พยายามอย่างที่สุดนะคะ สู้กับเอ่อเสี่ยเย่อเนี่ยแหละ ก็หมาหงจินค่ะ ก็รวบรวมพลังวิญญาณนะคะ ของเขาเข้ามาโจมตีเสี่ยเย่ค่ะ จากทาง จากทางด้าน แล้วก็ทางด้านเอ่อไต่มู่ไปนะคะ แล้วก็จูจูชิงเนี่ยก็ผสาน พลังวิญญาณค่ะ เรียกว่าทักษะประสานวิญญาณยุทธนะคะ การเอาชนะ คนที่ชื่อเยี่ยนได้นะคะ ชื่อสั้นมากเลย ชนะเยี่ยนค่ะ เยี่ยนก็ถูกแบบว่าพลังผลักนะคะ ตกลงไปนอกเวที สนุกค่ะ อยากให้ดูนะคะ นึกตอนนี้ ตอนนี้เวลาเล่าเราก็นึกภาพออกมาด้วยอะ สนุกดี ตกเวทีไปแล้วค่ะ ทีนี้ทางด้านเอ่อ ท่านจูโต้หลัวนะคะ ก็รีบประกาศ คือท่านที่เป็นกรรมการก็รีบประกาศว่าผู้ที่ตกเวทีต้องออกจากเกมการแข่งขันแล้ว นี้หลิวเอ๋อค่ะ หลิวเอ๋อหลงก็ดีใจมากค่ะ ก็เลยลืมตัวก็กอดแขนกับของเอ่อเฉียนอี้เสียแน่นเลยนะคะ อยู่ด้านนอกเวที ส่วนทางด้านสังฆราชค่ะ ปีปีตงนะคะ ก็มองเห็นภาพที่ศิษย์ของสำนักตัวเองแพ้เนี่ยอย่างเต็มตาค่ะ ก็ถอนหายใจนะคะ แต่หน้าหน้านางก็ยังเชิดอยู่ ก็ตอนนี้บนเวทีจึงเหลือเอ่อเฉียนอี้เสียนะคะ แล้วก็เหลือเฉียเย่ แล้วก็ต่อสู้กับเจ็ดประหลาดแห่งซื่อหลานเคอค่ะ นี้เสี่ยเย่นะคะ ก็ยังคงหยิ่งทะนงอยู่ค่ะว่าขอแค่มีเพียง เขาเนี่ยคนเดียวก็ช่วย ก็คือจะช่วยให้เฉียนอี้เสียสามารถชนะพวกถังซานได้หมดทุกคน เออ ก็ยังโม้อยู่นะคะ นี่เสี่ยเย่ก็ปล่อยพลังเต็มที่ค่ะ ออกไปโจมตีถังซานนะคะ จนถังซานล้มลง นี่ทางด้านคนอื่นๆน่ะกำลังร่วมมือกันต่อสู้กับ เฉียนอี้เสียอยู่ค่ะ นี่เฉียน เฉียนอี้เสียนะคะ ก็ตกอยู่ภายใต้วงล้อมของทีมซื่อหลานเคอ นี้เสี่ยเย่ค่ะ ก็เลยขว้างอาวุธวงจันทร์นะคะ วงดาบมาช่วย เอ่อ เซียน เซียนอี้เฉียนะคะ ก็จากนั้นเนี่ย เสี่ยวอู่ค่ะ ก็เหาะมาอย่างเร็วนะคะ คือตั้งใจที่จะมาเตะเนี่ย เตะผู้หญิงที่สวยๆนะคะ เชียนอี้เฉียให้ออกไปจากเวที แต่ว่า ไอ้เจ้า เจ้าเสี่ยวเย่นะคะ ก็รีบปล่อยดาบค่ะ ปล่อยดาบวงจันทร์พุ่งตรงไปที่เสี่ยวอู่ ถังซานตกใจมากค่ะ ก็เลยตะโกนนะคะ เตือนเสี่ยวอู่ ให้ระวังตัวเสี่ยวอู่ แล้วก็ให้ใช้วิชาเคลื่อนที่พริบตานะคะ เสี่ยวอู่พอได้ยิน เอ่อ พอได้ยินถังซานพูดนะคะ ก็เลยหายตัวหลบค่ะ หายตัวแวบอย่างรวดเร็วมากเลย ทีนี้เฉียนอี้เฉียนะคะ ก็หยุดต่อสู้เลยค่ะ แล้วนางก็พูดขึ้นว่าเนี่ย นางไม่พอใจกับการช่วยเหลือของเสี่ยวเย่ นางแพ้แล้ว นางขอสละสิทธิ์นะคะ จากนั้นเนี่ย เชียนอี้เสียก็เดินลงจากเวทีประลองไปเลยค่ะ ก็สรุปว่าตอนนี้ทีมของสำนักวิญญาณยุทธเหลือแค่คนเดียวนะคะ คือเสี่ยเย่นั่นเอง นี้ เสี่ยเย่เขาก็พูดว่าเขาไม่แคร์ค่ะ เขาไม่สนใจนะคะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มแรกเนี่ยทีมนี้ก็เหมือนมีค่าอยู่คนเดียวอยู่แล้ว ก็ยังหยิ่งอยู่นะคะ ก็ตอนนี้ก็บอกว่าทุกคนที่มาแข่งในทีมเขาอ่ะเป็นแค่ตัวประกอบเท่านั้นที่ต้องมีให้ครบตามกติกาค่ะ จากนั้นค่ะ เขาก็เบ่งพลังเต็มที่เลยนะคะ ปล่อยอาวุธทีละสามวงจันทร์เลยค่ะ คราวนี้ปล่อยดาบนะคะ ดาบวงจันทร์ทีละสามอันเลย แล้วก็ขว้างออกไปพร้อมๆกันค่ะ เหนือศีรษะของทีมซือหลานเคอร์ นี้ทั้งถังซานนะคะ เสี่ยวอู่ ไต้มู่ไป่ แล้วก็จูจูชิงเนี่ย ก็ใช้ความสามารถของพวกเขาสุดความสามารถในการหลบเลยค่ะ จากนั้นเนี่ย ถังซานก็ตะโกนบอกให้โอซือโอซือเคอกับหนิงหลงหลงนะคะ ลงเวทีไปก่อน ออกจากการแข่งขันซะ ไม่งั้นพวกเจ้าอ่ะได้ตายจริงแน่ ดังนั้นโอซือเคอกับหนิงหลงหลงก็เลยต้องเดินออกจากเวทีการประลองไปก่อน เซียเย่ค่ะ ก็ขว้างอาวุธพระจันทร์เสี้ยวของเขานะคะ ตรงไปจัดการกับไต้มู่ไป ถังซานก็รีบปล่อยปล่อยขาแมงมุมมาค่ะ เรียกว่ากระดูกวิญญาณนะคะ ออกมา แล้วก็รีบเข้าไปจัดการอาวุธพระจันทร์เสี้ยวของเสี่ยวเย่ค่ะ ทีนี้พระจันทร์เสี้ยวของเสี่ยวเย่เนี่ยนะคะ ก็ตัดขาแมงมุมค่ะ คือตัดกระดูกวิญญาณหักนะคะ ขาดแป้งแป้งแป้ง ก็จนจะหมดแล้วค่ะ นี้ถังซานก็จึงเรียกนะคะ เรียกพลังวิญญาณค้อนคู่ห้าวเทียนของเขาออกมาค่ะ สู้กับเสี่ยวเย่นะคะ นี้สังฆราชค่ะ ปีปีตงนะคะ พอนางเห็นค้อนคู่ห้าวเทียนของถังซานเนี่ย ก็ทำท่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย นี้ทางด้านเอ่อ ทางด้านเสี่ยวเย่นะคะ กับถังซานก็ยังสู้กันอยู่อย่างเอาเป็นเอาตาย กระดูกวิญญาณของถังซานเนี่ยค่ะ ถูกดาบวงจันทร์ของเสี่ยวเย่น่ะตัดขาดจนหมดแล้วนะคะ ก็ในขณะที่ทางเสี่ยวเย่กำลังรวบรวมพลังค่ะ สร้างดาบวงจันทร์อันใหม่ขึ้นมาอยู่นั้น ถังซานนะคะ ก็ใช้พลังเวทบังคับเศษกระดูกวิญญาณที่หักนะคะ ให้ลอยขึ้นไปจี้อยู่ที่คอของเสี่ยวเย่ค่ะ เสี่ยวเย่ก็พูดขึ้นว่า นี่เจ้าคงเตรียมตัวมานานแล้วสินะ ทันใดนั้นค่ะ เสี่ยวอู่ค่ะ กระโดดมาจากไหนไม่รู้ค่ะ เหาะมาแวบนะคะ ก็แจกโปรตีนให้กับเสี่ยวเย่ค่ะ ถีบเสี่ยวเย่ตกลงไปจากเวทีเลยนะคะ โอ้โห สนุกมากค่ะ ในขณะที่เสี่ยเย่นะคะ ไม่ทันได้เตรียมตัวเนี่ย ก็ทำให้เขาถูกถีบตกเวทีไปค่ะ ทางด้านกรรมการนะคะ จูโต้หลัวก็จึงประกาศว่าทีมซื่อหลานเคอชนะเลิศนะคะ เจ็ดประหลาดสื่อหลานเคอนะคะ และเหล่าอาจารย์ต่างก็ดีใจกับชัยชนะ ทั้งหมดเดินจับมือกันขึ้นมารอรับรางวัลบนเวที ส่วนปีศาจพระจันทร์ค่ะ เสี่ยเย่นะคะ ก็ก้มหน้าเดินคอตกออกไปอย่างเซ็งๆ สังฆราชค่ะ นางเป็นผู้ขึ้นมามอบรางวัลให้แก่ทุกคนนะคะ ให้แก่ผู้ชนะด้วยตนเอง ก็ทุกย่างก้าวของสังฆราชเนี่ยก็เหมือนมีกระแสพลังวิญญาณติดตามนางมาตลอดทางที่นางเดินผ่าน เมื่อสังฆราชมาถึงเวทีนะคะ ก็เรียกกระดูกวิญญาณรางวัลออกมาค่ะ แต่ทันใดนั้นนะคะ นางก็พูดขึ้นว่ารอประเดี๋ยวจัดการพวกนี้ก่อน จากนั้นค่ะสังฆราชนะคะ ปีปิตงเนี่ยก็เลยดึงค่ะ ดึงเอาพวก เอ่อ เขาเรียกในนั้นเรียกว่าราชทินนามพรหมยุทธ์นะคะ ให้ปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ ก็เป็นถ้าเรียกง่ายๆนะคะ เรียกให้เข้าใจก็คือเป็นพวกผีใน เอ่อ ผีในโต้หลัวเนี่ยนะคะ ขึ้นมานะคะ ก็จากนั้นก็เป็นเรื่องจริงค่ะ ที่สังฆราชเนี่ยฆ่าสังฆราชองค์ก่อนนะคะ คือเซียนชวินจี้ เซียนฝินจีก็ถูกเปิดเผยออกมา แต่ว่าปรากฏว่าค่ะ ปรากฏว่าไอ้จูโต้หลัวที่เป็นกรรมการนะคะ เขารู้เรื่องอยู่ก่อนแล้ว แต่เขาก็บอกกับเหล่าราชทินราชทินพรหมยุทธ์เนี่ยค่ะว่าสิ่งสำคัญก็คือใครควบคุมสำนักวิญญาณยุทธแล้วก็อนาคตของสำนักวิญญาณยุทธจะเป็นอย่างไรต่างหาก เป็นสิ่งที่ต้องใส่ใจนะคะ นี้หัวหน้าราชทินนามพรหมยุทธ์เนี่ยก็ออกคำสั่งให้ลูกน้องผีของเขาจัดการฆ่าสังฆราชซะ แต่สังฆราชนะคะก็มีพลังวิญญาณเวทที่แข็งแกร่งมากเลยนะคะ นางสามารถควบคุมราชทินนามพรหมยุทธ์ได้ทุกคนนี่สังฆราชนางก็พูดขึ้นว่าเนี่ยนางอะรอรอพวกเขาอะอยู่นานแล้วเนี่ยเป็นการล่อปลาให้มากินเบ็ดนี้สังฆราชก็พูดต่อว่าข้ารู้ว่าเจ้าติดต่อกับราชาแห่งสัตว์นะคะสัตว์ชิงโตรู้ว่าพวกเจ้าลอบฆ่าศิษย์สายตรงของข้ารู้ว่าพวกเจ้าสร้างสางหุยนะคะคือติดต่อกับราชทินนามพรหมยุทธ์อื่นๆทุกแผนการชั่วของพวกเจ้าข้ารู้เป็นอย่างดีแต่ข้าไม่กำจัดพวกเจ้าตอนนั้นเพราะข้าต้องการกำจัดพวกเจ้าทีเดียวทีเดียวทั้งหมดนะคะ นี่หัวหน้ากลุ่มราชทินนามพรหมยุทธ์เนี่ยคือกลุ่มหัวหน้าผีเนี่ยนะคะก็พูดขึ้นว่าไอ้พลังวิญญาณของพวกเขาอ่ะไม่มีขอบเขตไม่มีร่างแหสังฆราชนะคะปีปีตงอ่ะไม่สามารถจะทำอะไรพวกเขาได้ก็ทันใดนั้นค่ะก็คาดไม่ถึงนะคะว่าปีปีตงอ่ะ ใช้พลังดีดเบาๆท่าสวยๆค่ะนิดเดียวเองก็กำจัดพวกผีพวกนี้ได้แล้วนะคะพวกราชทินนามพรหมยุทธ์พวกนี้ก็ลงไปกองกับพื้นเลยค่ะ นี้ หลังจากที่ยุบหายไปหมดแล้วนะคะสังฆราชเนี่ยนางก็บอกให้จู่โต้หลัวนะคะหรือชื่อไทยก็คือพรหมยุทธ์เบญจเบญจมาศโอ้โหชื่อ เป็นผู้มามอบกระดูกวิญญาณรางวัลนะคะให้กับศิษย์หกคนของซื่อหลานเคอยกเว้นเพียงคนเดียวคือเสี่ยวอู่เท่านั้น นี้ ทุกคนก็งงค่ะว่าทำไมเสี่ยวอู่ถึงจะไม่ได้รับมอบกระดูกวิญญาณล่ะก็จากนั้นนะคะสังฆราชเนี่ยเขาก็ใช้พลังค่ะดึงเสี่ยวอู่ลอยขึ้นไปบนอากาศนะคะก็ใช้พลังอ่ะบังคับไว้ถังซานและกลุ่มเพื่อนอ่ะรีบเข้าไปค่ะจะช่วยเสี่ยวอู่นะคะแต่ก็ถูกพลังวิญญาณของสังฆราชบังคับไว้ค่ะตรึงไว้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนน่ะไม่สามารถจะขยับได้ ถังซานโกรธมากค่ะก็กัดฟันนะคะก็บังคับให้ปากขยับให้ได้คือพูดเถียงกับสังฆราชค่ะว่าให้ปล่อยเสี่ยวอู่ซะ สังฆราชนะคะก็ประกาศแก่ทุกคนว่าเสี่ยวอู่อ่ะเป็นวิญญาจารย์ไม่ได้เพราะนางเป็นสัตว์วิญญาณอายุแสนปี สังฆราชนะคะก็ใช้พลังวิญญาณอะเปิดเผยร่างที่แท้จริงของเสี่ยวอู่ออกมาค่ะว่าเป็นกระต่ายแสนปีนะคะที่สามารถที่จะมีร่างเป็นมนุษย์ได้ ถังซานก็ตะโกนบอกค่ะว่าเขาอะไม่สนใจเรื่องพวกนี้ไม่สนใจว่าเสี่ยวอู่จะเป็นอะไรปล่อยเสี่ยวอู่ซะ ข้ารู้อย่างเดียวว่าเสี่ยวอู่คือคนที่ข้ารักข้าต้องการจะอยู่กับนางตลอดชีวิต สังฆราชได้ยินถังซานพูดค่ะนางก็เลยบอกว่างั้นข้าก็จะฆ่าเจ้าด้วยถังซานเสี่ยวอู่ก็รีบขอร้องค่ะให้สังฆราชอ่ะปล่อยถังซานซะนางอ่ะยอมไปเป็นสัตว์เลี้ยงรับใช้สังฆราชนะคะแต่ถังซานก็ตะโกนบอกว่าไม่ได้ เช่นเดียวกันกับสังฆราชค่ะก็ที่จะที่ประกาศออกมาว่านางก็ไม่ยอมปล่อยถังซานเช่นกัน ก็ทันใดนั้นค่ะถังห้าวนะคะพ่อของถังซานก็ปรากฏตัวขึ้นมาทันเวลาก็สังฆราชก็โชว์เลยค่ะโชว์วงแหวนวิญญาณทั้งเก้าวงของนางนะคะก็เตรียมพร้อมต่อสู้กับถังห้าวเต็มที่ค่ะถังห้าวก็ เรียกค้อนคู่ห้าวเทียนอันโตเบ้อเร่อเท่อเลยนะคะออกมาค่ะแล้วก็วิ่งเหาะเข้าไปค่ะตีสังฆราช ปีปิตงค่ะกระเด็นล้มลงไปบนพื้นเลยนะคะแล้วก็ภาพก็ตัดไปเลย ภาพมาปรากฏอีกทีก็ตอนที่เสี่ยวอู่นะคะพาถังซานที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนเนี้ยยังไม่ฟื้นเลยออกมาจากสถานที่จัดการแข่งขันในสำนักวิญญาณยุทธนะคะนี้ถังห้าวก็เตือนเสี่ยวอู่ว่าให้คิดดีๆเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์วิญญาณหากอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะไม่มีทางที่จะได้รับความสงบสุข เส้นทางของเจ้าสองคนจะลำบากมากเสี่ยวอู่บอกนางพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคขวากหนามทุกอย่าง ถังห้าวทำหน้าครุ่นคิดแล้วก็พูดขึ้นมาว่าท่านแม่ของถังซานก็เป็นสัตว์วิญญาณอายุแสนปี ข้าไม่ต้องการให้ถังซานได้ทำผิดพลาดเหมือนเดิมที่เคยเกิดขึ้น เจ้ารู้ใช่ไหมว่าวิญญาจารย์จะคอยตามล่าสัตว์วิญญาณที่มีอายุเป็นแสนปี ถังห้าวขอให้เสี่ยวอู่ไปจากถังซาน และกลับมาเมื่อตัวเสี่ยวอู่แข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งจนไม่ต้องกลัวอะไรแล้วค่อยกลับมา เสี่ยวอู่บอกนางเข้าใจที่ถังห้าวพูดแล้วนางก็ตอบตกลงว่านางจะไปจากถังซาน จากนั้นนะคะเพลงซึ้งๆก็ขึ้นมาค่ะแล้วก็รูปภาพเหตุการณ์ต่างๆในอดีตนะคะระหว่างถังซานกับนางก็พลั่งพลูขึ้นมาเลยนะคะมิวสิกวิดีโอนั่นเองสวยงามค่ะจากนั้นค่ะเสี่ยวอู่ก็ค่อยๆโน้มตัวเข้าไปจูบถังซานเบาๆนะคะถังซานก็ยังไม่ฟื้นค่ะแต่ว่าเห็นหยดน้ำตานิดๆนะคะออกมาจากตา นี้ทาง เสี่ยวอู่ค่ะน้ำตาก็ไหลเช่นเดียวกันนะคะ นี่น้ำตาของเสี่ยวอู่ก็หยดลงไปบนพื้นทรายแก้วค่ะ แล้วก็มีเสียงแว่วแว่วขึ้นมานะคะว่าถังซานเจ้าฟื้นแล้วจริงๆ สิ่งใดคือความจริง สิ่งใดคือตัวเอง ถังซานตื่นเถิดก็คือเป็นเสียงเรียกเป็นพันๆครั้งของของเสี่ยวอู่นั่นเองนะคะก็จบซีซั่นหนึ่งแล้วค่ะ ก็เรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานนี่ยาวมากๆนะคะ สร้างได้ดีก็สร้างได้อีกหลายๆซีซั่นเลยค่ะ ก็ไอเวอร์ชันนี้นะคะ เวอร์ชันละครของปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนในนิยายเป๊ะๆหรอก เพราะว่าเรื่องนี้มันสร้างยากมากค่ะ ถ้าอยากดูอะไรที่เหมือนนิยายเป๊ะๆนะคะ ให้ไปดูอนิเมะนะคะ ที่เป็นการ์ตูนนะคะ สนุกค่ะ ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะคะ ส่วนซีรีส์ก็สนุกค่ะ ถึงไม่เหมือนในนิยายก็สนุกดีนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ